Please take care when open overhead lockers, as some items may have moved during the flight. And remember
วันนี้เราจะมารีวิวทริป uluru นะ และที่เนี่ยอยู่ใน bucket list ของเราเป็นที่ที่เราอะต้องมาให้ได้ในชีวิตนี้ พอลงเครื่องแล้วเนี่ยเราก็ไปรับรถที่เราได้จองเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะ สนามบินเขาก็เล็กๆนะเดินเข้ามาก็เจอที่รับกระเป๋าเลยจะจบ คิวรับรถเนี่ยไม่ยาวเท่าไหร่นะ แต่ทุกบริษัทเนี่ยรับที่เคาน์เตอร์เดียวกันก็รอกันไปจ้ะ
ร้อนมาก <laughs> ออกจากซุปเปอร์นะคะ
นี่คือสภาพนะคะ นี่คือเรามาเดือนกุมภานะ คือมาหน้าร้อนเลยจ้าประมาณ สามสิบสองถึงสี่สิบ องศาขึ้นเลย มาถึงก็ไปหาอะไรลงท้องกรุบกริบหาซื้อตะข่ายที่กันแมลงวันนะ ที่ทาวน์สแควร์ก็มีแบบเล็กๆนิดเดียว
ร้อนมาก ระดายร้อนระดายเลยค่ะ
อิ่มแล้วก็มาเช็คอินที่โรงแรมนะคะ คือที่พักของเรานั่นเอง เราเลือกแบบ five star ไปเลยนะ ชื่อว่า Sail in the Desert นะ โดยที่พักและกิจกรรมที่เนี่ยเราก็เข้าเว็บนี้เลยนะ เว็บเดียวเท่านั้นเลยจบทุกอย่าง แล้วตอนที่เราไปนะมันเป็น low season นะ เราก็เลยเลือก ห้า ดาวไปเลยจ้า เพราะมันลดราคาหมดเลย ยกเว้นเนี่ย เออถ้าบางคนชอบ adventure เนี่ย ก็จะมีเนี่ย ถ้าเห็นเห็นในรูปนะ จะมีเนี่ย Ayers Rock Campground เนี่ยก็คือนอนในเต็นท์ ตัวเนี้ยก็คือจะไม่ลดราคาเพราะว่าถูกมากๆอยู่แล้ว ส่วนอันล่างสุดขวาสุดนั้นคือคืนละแสนจ้า อันนี้เราไม่ไหวนะคะ เอาแบบห้าดาวแบบสวยๆพอค่ะ อ่ะและนี่ก็เป็นห้องของเรานะคะ ราคาปกติของห้องนี้คืนละประมาณ หมื่นสองพัน บาทนะ แต่เราอะซื้อแบบเป็นโปรโมชั่น แล้วก็เป็นแพ็กเกจที่รวมอาหารเช้า เหลือคืนละประมาณ เจ็ดพัน บาทเลิศๆมาถึงแล้วก็อย่าให้เสียเวลาค่ะ ไปเดินตากแดดเลยดีกว่า เราจองมา สี่ วัน สาม คืนนะ เอาให้สุดค่ะ แล้วที่ทุกคนจะต้องทำมาล่วงหน้าก็คือซื้อบัตรผ่านเข้าอุทยานนะ คนละประมาณ หนึ่งพัน บาท บัตรมีอายุ สาม วัน ที่เรามาหลายวันเพราะว่าเราเนี่ยจะเดินเดินเดินและเดิน แล้วก็วนถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ย เอาแบบไม่ให้พลาดเลย แล้วก็ไม่อยากจะรีบมาก ตารางเดินของเราเนี่ยเรียกได้ว่าคุ้มมากกับบัตรเนี่ยที่เขาให้มาสามวัน เดี๋ยวเราก็เข้า เดี๋ยวเราก็ออก อ่ะ เราหิวแล้วก็ออกมากินแล้วเราก็กลับเข้าไปเดินใหม่ เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยเราคิดว่ามันไม่ได้ไกลกันมากนะ ขับชิลๆสบายๆถนนเนี่ยโล่งๆแบบนี้เลย
เขาบอกว่ามาลาวอล์คคาร์พาร์คสามกิโลเมตรอะ
ก็คือเลี้ยวซ้ายไป
เราเลือกที่เดินง่ายๆก่อนนะ วันนี้เริ่มเดินที่มาลาวอล์กแล้วก็ต่อด้วย Base Walk คือใกล้ๆกัน เดินง่ายง่ายง่ายเลยเนี่ยเป็นทางเรียบๆแต่ดูแมลงวันที่หัวนะคะ โอ้โห ไม่ไหวเคลียร์ แล้วเราก็ขับรถไปอีกที่หนึ่งเรียกว่าคูนิยาวอล์กนะ แต่จริงๆแล้วเราสามารถคือเดินวนได้รอบเลย แต่ด้วยความที่เราขี้เกียจนะ แล้วเราก็คิดว่าเราเดินไปเนี่ยมันจะมีจุดที่เออบางจุดถ่ายรูปไม่ได้แล้วมันก็เริ่มที่จะคล้ายๆกันละ เราก็เลยเอ๊ะเราขับรถไปดีกว่าสบายๆชิวๆถ้าถามว่าร้อนไหมเราคิดว่าสำหรับคนไทยก็คือไม่เท่าไหร่นะ สบายๆเหมือนเดินอยู่เมืองไทยเลยจ้า และวันนี้นะคะเพื่อความคุ้มเราจะต้องเก็บพระอาทิตย์ตกด้วยวันนี้นะ นี่เราจะไปตรงนี้นี่เห็นไหมเดี๋ยวมันจะมีป้ายบอกว่าจะไปทางไหนนะมันง่ายมากเลย ตามป้ายไปนะ แล้วป้ายบอกทางเขาเนี่ยค่อนข้างเคลียร์เลยนะว่าจุดไหนเป็นจุดพระอาทิตย์ขึ้น และจุดไหนเป็นจุดพระอาทิตย์ตก จุดนี้เรียกว่าคาตาจูต้า sunset นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเขาจะแดงได้ขนาดไหน รอชมไปก็ทะเลาะกับแมลงวันไปค่ะ เรียกได้ว่ากว่าจะถ่ายรูปที่ไม่มีแมลงวันติดที่หน้าเราเนี่ยช่างยากเย็นเหลือเกิน
Sunset ไปแล้ว วิดีโอเหรอ
<laughs> ให้ดูแมลง
อืม story
ชีวิตไม่ได้ง่าย
อันนี้ถ่ายจาก GoPro นะ สีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ของจริงสวยมาก Amazing สุดๆ จ้า เทียบให้ดูจะๆไปเลยนะว่าความแตกต่างเป็นยังไง จะบอกว่าทริปนี้เกิดขึ้นได้เพราะเราเห็นภาพนี้แล้วโอ้โห สวยมากที่ไหนเนี่ย ให้ตายเถอะ ฉันจะต้องไปยืนตรงนั้นให้ได้ เริ่มต้นเช้าวันที่สองของเราที่ห้องอาหารเช้านะคะ อาหารที่เนี่ยคือเยอะแล้วก็รสชาติดีด้วย แล้วที่สำคัญช่วงบริการอาหารเช้าเนี่ยยาวมาก เราเนี่ยสามารถออกไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วกลับมาทานอาหารเช้าก็ยังทันอยู่ คุ้มมากๆ เพราะด้วยความที่ว่าเรานอนโรงแรมถูกไหม ก็จะไม่มีที่ทำอาหารดังนั้น เราจะต้องออกหากินเองทุกมื้อค่ะ วันนี้ไปเดินหุบเขาแห่งสายลมนะ The Valley of the Wind หรือ Ayers Rock นะ โอ้โหชื่อเพราะมาก ที่นี่นะ ถ้าอุณหภูมิสูงเกินไป เขาก็จะมีป้ายนะ บอกว่า close ก็คือไม่ให้เดินเข้าไปนั่นแหละ เราสามารถเช็คได้ทุกวันนะที่โรงแรมของเรา จากที่จอดรถเนี่ยก็เดินตรงเข้าไปเลยนะ แล้วเราก็จะเห็นป้ายเตือนสีเหลืองว่าห้ามเข้าหลัง สิบเอ็ดโมงเช้า หรือเมื่อมีการพยากรณ์อากาศว่าวันนี้อุณหภูมิจะสูงถึง สามสิบหก องศาหรือมากกว่านะ ทางเดินก็แบบนี้แทบจะตลอดเส้นทางเลยทุกคน ไม่มีต้นไม้ใหญ่มาช่วยบังแดด เขาถึงให้เรามาเดินช่วงเช้า พอผ่านจุดนี้ไปก็จะไปเจอทางแยกนะ มีน้ำให้เติม เราก็จะเลือกไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้นะ เนินตรงนี้เราก็ถือว่ายากพอสมควรนะ เพราะว่ามันไม่เชิงเป็นทางอ่ะ เหมือนเราต้องต้องผ่านหินก้อนใหญ่ก้อนนี้เดินขึ้นไปอ่ะ ชันพอสมควรเนี่ยจากที่เราถ่ายคลิปมาเนี่ย อืม แล้วทางก็ชันขึ้นเรื่อยๆนะ มาจนถึงจุด lookout เนี่ย พอมาถึงเราก็งงมากเลยว่า เออ เราหาทางไปต่อไม่เจออะ จนเราเห็นคนที่กำลังจะเดินสวนทางขึ้นมาน่ะ เราก็เลย อ๋อ เมื่อมันมีทาง มันมีทาง เนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหม เนี่ยมันเป็นทางแบบเล็กๆตรงเนี้ย คือตอนแรกเราไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ มันใช่ทางเดินไหม ลงไปได้หรือเปล่าเนี่ย เนี่ย เห็นไหมตอนในรูปถ่ายเราก็แบบ เอ๊ะ มันเป็นหินบังอะ
วิวสวยมาก โอ้สวยมากๆ
Time, one hour twenty-five minutes zero seconds.
เออมีเสียงนาฬิกาด้วย
Distance, three point five three kilometers. Average pace, twenty-four minutes six seconds per kilometer.
<laughs> เดินหรือคลานคะ สวัสดีค่ะ นับได้ทั้งหมดกี่ตัวนิชา
สี่ตัว
สี่ว้าวว้าวว้าว
เขาหนีแล้วอ่ะ
โอ้ อุดวิ่งได้แก
เดี๋ยวสิ
Time, one hour thirty minutes zero seconds.
ฉันไม่ทำอะไรแก ฉันกลัวตัวเอง
Seconds per kilometer.
คืนนี้เรามา Sound of Silence Dinner สวยๆนะ ดูพระอาทิตย์ตกไปด้วย เราเลือกแบบ combo ควบกับ Field of Light ราคาคนละ สองร้อยแปดสิบ เหรียญหรือตกคนละประมาณ เจ็ดพัน บาท วันนี้ก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของคนนะ บางคนก็จะไปเลือกทำกิจกรรมอื่นส่วนตัวเราอ่ะคือชอบมาก happy มากๆ แล้วก็สีฟ้าเวลานี้คือตัดกับพื้นสวยมาก พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้เรารอชมพระอาทิตย์ตกดินสวยๆนะ จิบแชมเปญดูวิวถ่ายรูป แล้วก็มีของกินเล่น เราอะจำได้ว่ามีอันหนึ่งเนี่ยเป็นเนื้อจระเข้จำแม่นเลย เรากั้นใจลองดู มันก็แบบ อืม โอเค พอพระอาทิตย์ตกแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาแล้วล่ะ เราก็ไปต่อค่ะ ไปที่โต๊ะอาหารของเรา อาหารนี่ก็จะให้เราเดินมาตักนะ ก็คล้ายๆบุฟเฟ่ต์แต่ก็ไม่ไม่ได้เชิงเป็นแบบว่าเติมได้ตลอดขนาดนั้นนะนะ และเป็นครั้งแรกที่ได้ลองเนื้อจิงโจ้นะ ทำใจอยู่แป๊บหนึ่ง เราชิมแล้วก็เออเหมือนเนื้อวัวอยู่นะ รสชาติอาหารที่นี่ก็แปลกดี ใช้คำว่าพอทานได้แล้วกัน เน้นบรรยากาศนะ อิ่มแล้วก็ไปต่อค่ะ ก็ไปเดินชมไฟสวยๆต่อ เราถ่ายมาเหมือนไม่กว้างนะ แต่จริงๆคือเดินยาวอยู่ประมาณนึงเลยล่ะ ก็สนุกดีสวยดี ดีกว่านอนอยู่ที่โรงแรมเฉยๆนะ แต่ก็ไม่ได้แบบว้าวมาก เช้าวันที่สามก็ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ uluru หรือ Ayers Rock นะ เป็นหินที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตอนเช้าเนี่ยสีก็จะนุ่มๆนวลๆ ถ่ายรูปออกมาในสีสวยมากๆเลย แล้วของจริงเนี่ยละสายตาไม่ได้เลยสวยจริงๆ เรากลับไปทานข้าวเช้าก่อน แล้วก็มาเดินตากแดดต่อที่วอลพากอสนะ เป็น track สั้นๆ แค่ สองจุดหก กิโลเมตรเท่านั้น ตรงนี้คือร้อนมากๆ ดูสภาพนะ คือไม่มีต้นไม้หนักกว่าตรงหุบเขาแห่งสายลมไปอีกค่ะ แล้วตรงสุดทางเดินแล้วว่าไม่สวยเท่าระหว่างทางให้เราเดินนะ เราอะถ่ายรูปมาไม่เยอะมากจุดนี้เพราะร้อนไม่ไหวจะละลายค่ะ จุดนี้ร้อนมากทนไม่ไหวค่ะ ถึงขั้นต้องกลับมาลงน้ำที่โรงแรมสั่งค็อกเทลเย็นๆ ให้มันชุ่มปอด แล้วก็จะไปลุยต่อค่ะ หายร้อนแล้วก็กลับมาชม uluru กันต่อค่ะ มารอพระอาทิตย์ตกแสงสวยอลังมากๆอีกแล้ว สวยไม่ไหว เห็นสีแดงสวยมากๆ โอ้ยอยู่ต่อเลยได้ไหม ก็สรุปว่าทริปนี้เราประทับใจมากๆนะ เรื่องแมลงวันนี่จิบๆไปเลย ถ้ามีโอกาสจะไปตะลุย outback แบบนี้อีก เอาให้สุดไปเลย เราก็ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้นะ ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe นะ ติดตามว่าเราจะพาไปเที่ยวไปกินที่ไหนต่อ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิป แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ